ครับ
เฮ้ยมีคนเดียวเลยเหรอ
มี3คนแล้ว3คนแล้ว7 2ตัวอีกเล็กครับ
ขออีกตัวได้ไหมล่ะ ตัวอีกตัวจะบ้าเหรอ อีกเลข5เองครับเลข
7 กับ 5 7 2ตัวแล้ว5 1ตัวน้องซันครับ7 5 7 2ตัวนะครับแล้ว5
ครับผม
แล้วอะไรครับ ต้องการอะไรครับต้องการอะไรครับที่ไม่ใช่เลขต้องการอะไรอีกในตัว
ต้องการ แบงค์ร้อยด้วยที่
แบงค์ร้อยครับ
แบงค์ร้อยแต่ต้องมีเลข7ด้วยนะฮะ
แบงค์ร้อยที่มีเลข7นะคะ
แบงค์ร้อยที่มีเลข7ไหมครับมีไหมฮะมีไหมฮะเลข7
พี่เขาเลย
มีเลข7ไหมครับพี่มีไหมครับ มีไหมไม่มีผมให้ยืม ไหนฮะ มีเลข7หรือเปล่ามันมีบวก4บวก3เป็น7ครับ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
พี่เสื้อส้มครับพี่เสื้อส้ม
จะต้องมีเลข7ไหมครับไหนครับพี่
ถ้ามันยาก
โอเคมีครับโอเคพี่ขึ้นมาเลยครับ
ได้แล้วได้แล้ว
พี่ขึ้นมาเลยครับ ขึ้นมาเลยครับพี่
เ
เอาตลอดนะฮะ100ก็ยังโอเคเติมน้ำมันได้ ใช่ครับพี่นี่ครับพี่มีเลข7นะครับ
มีเลข7แล้วก็
จะบอกว่าขนาดในแบงค์มีเลข7 2ตัวด้วย
โอ้ย
ควร
1,800ก็ต้องยากนิดนึง
นี่พี่เขามี3ตัวด้วยนะเลข7อ่ะ
7เหรอ
โอเครับรางวัลไปเลยครับ
ขอบคุณนะคะยินดีด้วยค่ะ
เรายังเหลืออีก2ใบนะครับ
เราเป็นบัตรประชาชนได้ไหม
อ๋อได้เลยครับพี่ยุ้ยเชิญครับ
บัตรนักเรียน
เรียน
ไอ้ให้ถามละครบ้างดีกว่า
ได้ครับ
ใครให้เอ่ยชื่อละครที่เคยเล่นมา5เรื่อง
พี่ยุ้ยเคยเล่น5เรื่องนะครับ
บัตรรางวัล gift voucher มูลค่า 1,800 บาท
5เรื่องใครมั่นใจยกมือขึ้นมาเลย ใครมั่นใจยกมือขึ้นมาเลย
เอาให้ถูกนะเอาให้ถูกนะ
เรื่องอะไรบ้างคะ
นั่นไงล่ะ
อะไรนะลูก
นางเสือนางสา
นางเสือกระดาษเอา5เรื่องครับ5เรื่อง
เอา5เรื่อง
5เรื่อง อะไรครับ เอา5เรื่องคนเดียว5เรื่องดิ
ใครมั่นใจได้คุณพี่
ใครจำได้บ้าง
ใครจำได้บ้างขึ้นมาเลยเท่าไหร่คะ
5เรื่องน้องเสื้อน้ำเงินจำได้ไหมคะ
น้อง
ได้ไหมได้ไหมอ้าว
ได้ไหม5เรื่องได้ไหม
ปอบผีฟ้าแม่สีไพรแล้วก็ ป่านางเสือ
สองอีกสองอีกสอง
เร็วเร็ว
ติ๊กต็อก
พระจันทร์
ใครได้ใครได้
อาจารย์อะไรนะเรื่อง
ได้ไหมครับได้ไหมได้ไหมครับโอเค
อ้าวยังงงอยู่อ้าวใช่หรือเปล่า
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมครับเรื่องอะไรเรื่องแรกครับเรื่องอะไร
อะไร
ป่านางเสือแม่สีไพรพระจันทร์ลายพยัคฆ์นางทาสแล้วก็ปอบผีฟ้า
เรื่องสุดท้ายน้องเขาเล่นด้วย เล่นเป็นอะไรครับเล่นเป็นอะไรเรื่องฮะ
ถูกต้องนะครับถูกต้อง สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วเราเอาที่เกี่ยวกับเดอะสแควร์บ้างดีกว่า นี่ใครที่มาเที่ยวที่นี่วันแรกตอบได้แน่ๆแน่พี่ก๊อฟครับเชิญครับ
มาวันแรก
<laughs>
คำถามเหรอ
ครับ
คำถาม
ง่ายไปไหม
เกี่ยวกับเดอะสแควร์
ฮะ
อ่ะ เอาง่ายๆเลย
ผมก็เพิ่งมาวันแรก
อ่ะ วันที่
ชั้นที่สี่
วันเปิดของที่นี่
เอางี้ผมถามว่า
โอเค
เอาผมถามได้ละ
อ่ะได้มา
โรงเรียนสอนการแสดงสปีดวัน
ครับ
อยู่ชั้นอะไรครับ
เปิดชั้นอะไรครับ เดี๋ยว โอ้โห ยกขนาดนี้แล้ว รู้ได้ไง
นึกว่าจะ
อาจจะไปเปิดดาดฟ้าก็ได้
เออ
รู้ได้ยังไง ชั้นอะไรครับ ชั้นสี่โอเค ตอบถูกทุกคนเอาถุงไปเลยครับเอาถุงรางวัลเราเก็บไว้ก่อนอ่ะพี่แจกถุงนะพี่เดี๋ยวมิกเราให้พี่แจกด้วยให้พี่แจกด้วยอ่ะตอบหมดทุกคนเอาถุงไปก่อน โอ้ยพังแล้วพัดลม ระวังครับระวังครับ
เนี่ยแหละครับเป็นที่มาของสองมือล้วงกระเป๋านะครับและสองเท้าก็ก้าวเข้า
เอาเลยครับเอาเลยครับ โอเค เอาให้หมดเลยฮะเอาให้หมดเลยฮะ พี่ท่าน ระวังระวังไฟดูดนะครับ ระวังไฟดูดนะฮะ